ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของแม่รักทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ขายผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมงานผ้าไหมมือสองค่ะ คุณแม่รอบสายบ่ายเย็นคุณแม่โปรค่ะ ค่ะผ้าผืนนี้ ที่ว่าเป็นเป็นผ้าลายอันนี้นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าราชวัตรค่ะ ที่คุณแม่บอกว่าผืนละสามร้อยบาทนั้นค่ะลายราชวัตรนะคะ ค่ะเอาไปตัดเสื้อค่ะ ตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะผืนละสามร้อยบาทนะคะ ค่ะลายราชวัตรค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะสามร้อยบาทค่ะ ราชวัตรค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ คุณแม่โปรค่ะ งานโปรผ้าค่ะ ค่ะเที่ยวนี้เป็นงานโปรนะคะสามร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าโปรค่ะ ค่ะลายราชวัตรค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ราชวัตรมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะ ค่ะตรงนี้แหละค่ะ ที่คุณแม่จี้จุดให้ดูเมื่อเช้านี่ค่ะ ค่ะสามร้อยบาทค่ะ ค่ะนิดเดียวค่ะกอดตะปูเตียงไม่ใช่ผ้าผูกผ้าเปื่อยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ ลายราชวัตรค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ลายราชวัตรนะคะ ค่ะสามร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะคุณแม่ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงค่ะ ค่ะเป็นลายราชวัตรนะคะ สวยงามมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าใหม่นะคะ เป็นงานขาวดำนะคะ ค่ะที่คุณแม่บอกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทโปรลงมาเหลืออยู่ที่ ค่ะโปรแล้วนะคะ คุณแม่โปรเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะ สวยมากค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เป็นงานผ้าใหม่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายค่ะเป็น ค่ะเป็นงานขาวดำลายลาย ค่ะลายดอกแก้วค่ะ ลายคมห้าค่ะ อันนี้เก้าร้อยบาทนะคะ ความยาวสองเมตรนะคะ กว้างค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ งานโปรค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ <coughs> ผืนนี้ ค่ะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ผ้าไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าโปรค่ะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วคุณแม่โปรผ้านะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะผืน ผืนก็ไม่ใหญ่มากค่ะค่ะเมตรแปดสิบนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะไปตัดกระโปรงรูดก็สวยค่ะ ค่ะราคาสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะถ้าภาพไม่ชัดเจนค่ะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะให้ดูให้ชัดเจน ภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งค่ะให้ add ไลน์ลูกหลาน add ไลน์ให้นะคะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะเพราะว่าจะได้ส่ง ส่งภาพผ้าให้ดูนะคะ อันนี้ผืนนี้ก็ ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นลายอันนี้ค่ะลายเขาเรียกว่า ลาย ค่ะลายประตูวังค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทไม่ขายคุณแม่ขายเจ็ดร้อยบาทนะคะโปรนะคะไม่มีตำหนินะคะผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นผ้าโปรค่ะ ค่ะลายประตูวังค่ะสวยงามมากค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทไม่มีตำหนิค่ะผ้าพวกนี้เป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะลายประตูวังสวยงามมากค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ ค่ะสวยงามมากค่ะเหมือนกระโปรงนะคะเป็นป้ายมาค่ะแต่ว่าเหมือนกระโปรงค่ะคุณแม่บอกว่าห้าร้อยเมื่อเช้า ค่ะและสายมารอบสายบ่ายเย็นคุณแม่ขายอยู่ที่ เมื่อเช้าบอกว่าหกร้อยนี่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าดีมากนะคะ ค่ะขอบเอวยืดค่ะห้าร้อยบาทสวยมากค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะเป็นป้ายมาแล้วก็เป็นเป็นเอวรูดค่ะเอวยืดนะคะ ค่ะเมื่อเช้าบอกว่าหกร้อยบาทค่ะรอบสายบ่ายค่ำมาอยู่ที่ห้าร้อยบาทผ้าไม่มีตำหนิสวยงามมากนะคะ ค่ะรอบเอวจะยืดค่ะยืดได้ถึงสามสอง สามสามนะคะนี่ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะถ้าเราไม่ชอบแบบนี้เราไป ไอ้เลาะออกตัวนี้ออกทำกระโปรงยืดหรือทำเป็นผืนเป็นเป็นผืนก็ ค่ะนุ่งได้เลยนะคะ ค่ะถ้าเราไม่ชอบแบบเอวยืดค่ะ เลาะออกแล้วก็ทำเป็นนุ่งผืนค่ะผ้าเป็นผืนอยู่ค่ะไม่ได้ตัดออกตรงไหนนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะผ้าผืนนี้ดีมากนะคะ สวยด้วยค่ะเนื้อผ้าก็สวยค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยดูดีดูเด่นนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้คุณแม่บอกว่าห้าร้อยค่ะ เป็นกระโปรงป้ายนะคะ ค่ะ เป็นผ้าป้ายค่ะ เมื่อเช้าบอกว่าห้าร้อยค่ะ ลดลงมาเหลือสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้านี่ค่ะ เป็นรอบโปรค่ะ ค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่แบบกระโปรงป้ายก็เอาไป ไปลอกออกแล้วก็ตัดเป็น เอวรูดก็ได้ค่ะ เป็นเป็นหัวรูดค่ะ แล้วทำเป็นผ้ารูดก็สวยนะคะ มันจะพลิ้วค่ะ ค่ะ ผ้าพวกนี้มันใส่สบายพลิ้วค่ะ ค่ะ ราคาสี่ร้อยบาทค่ะ คุณแม่ลดแล้วนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคาสี่ร้อยบาท ค่ะ สวยค่ะ ลดลงมาเหลือสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นรอบโปรค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ รอบโปรนะคะ ค่ะ ท้ายนี้คุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ